กัมพูชาเป็นหนึ่งในประเทศอาเซียนที่ยังมีศักยภาพในการพัฒนาอีกมากครับ หลังจากที่ต้องอยู่ในภาวะปิดตายจากสงครามภายในประเทศ ต่อเนื่องยาวนานและทำให้เศรษฐกิจของประเทศถดถอยอย่างหนัก หลังจากสงครามยุคเขมรแดงเริ่มสงบลง กัมพูชาจึงได้เริ่มการพัฒนาฟื้นฟูประเทศ และมีอัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะช่วงหลังมานี้ครับที่สูงถึง 7% ต่อปี ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยกันครับ กัมพูชาได้จัดทำแผนพัฒนาเศรษฐกิจและกำหนดนโยบายด้วยการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจให้มีความหลากหลาย เน้นพัฒนาศักยภาพทางการเกษตรและการท่องเที่ยว เพิ่มสิทธิประโยชน์แก่นักลงทุนต่างชาติ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าส่งออก ปฏิรูประบบจัดเก็บภาษีเงินได้ และเร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน อย่างเช่น สนามบิน ถนน ไฟฟ้า ประปา และสาธารณูปโภคต่างๆ
ไปเอาที่สัมปทานเพื่อไปทำเกษตร
โดยคุณจีรนันท์ วงษ์มงคลที่ปรึกษาสำนักงานส่งเสริมการค้าณจังหวัดเสียมราฐบอกครับว่า
ก็คือคุณไปเอาที่ดินชาวบ้าน
เมื่อเปรียบเทียบกับในอดีต การลงทุนของไทยในกัมพูชามีแนวโน้มสูงขึ้น ขณะเดียวกันผู้บริโภคในกัมพูชาก็ให้การตอบรับสินค้าจากไทยในทางที่ดี โดยมองว่ามีคุณภาพที่เชื่อถือได้ครับ
คนกัมพูชาเองมองว่าสินค้าไทยเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพดี ดีกว่าสินค้าจาก เวียดนามและจีน ถ้าเทียบกัน 3 ประเทศนี้ เพราะว่า 3 ประเทศนี้ส่งสินค้าเข้ามาขายในกัมพูชามากที่สุด กัมพูชาเปิดรับสินค้าไทยทุกอย่าง แล้วก็ช่องทางที่เข้ามาขายเนี่ยเริ่มจากถ้าคุณไม่รู้จะขายยังไง ก็มาร่วมงานแสดงสินค้า สินค้าของคุณที่เอามาเข้าสู่ตลาดเนี่ยหนึ่งมาเพื่อทดลองตลาดว่าสินค้าของคุณเนี่ยเหมาะกับผู้ใช้ไหมผู้ใช้ยอมรับไหมอันที่สองคุณก็มาหาตัวแทนจำหน่าย อีกช่องทางหนึ่งก็คือขายตามชายแดน ถ้าสินค้าของคุณเนี่ยได้รับความนิยมตามชายแดน แล้วมันก็จะไหลเข้ามาในตัวเมืองเอง
ส่วนธุรกิจสัญชาติไทยที่เข้ามาลงทุนในกัมพูชาก็มีอยู่หลายประเภทครับ ส่วนใหญ่เป็นการลงทุนของบริษัทขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภค รถยนต์ อุปกรณ์และส่วนประกอบ รถจักรยานยนต์ เครื่องจักรกล และปูนซีเมนต์ ส่วนนักลงทุนประเภท SME ยังคงมีสัดส่วนที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ ด้วยเหตุนี้ครับ รายการสวัสดีอาเซียนจึงร่วมเดินทางไปกัมพูชาพร้อมกับนักลงทุนระดับ SME ของไทยกว่า 20 บริษัทเพื่อหาลู่ทางการเจาะตลาดการลงทุน ณ กรุงพนมเปญ และหนึ่งในผู้ที่เดินทางไปกับเราก็คือคุณนุจรี ใหม่ดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Innovation Quality Technology ที่มาหาลู่ทางขยายธุรกิจกล้องวงจรปิดทุกรูปแบบครับ
เรามองเห็นโอกาสในตลาดเพื่อนบ้านนะคะว่าตลาดกัมพูชาเนี่ยกำลังเติบโตไปในทางที่ดีนะคะก็เลยมองว่าถ้าเรามีโอกาสที่จะก้าวมาอีกขั้นหนึ่งเราก็ควรจะมาแสวงหา โอกาสใหม่ๆที่นี่ค่ะนะคะพี่มองว่าที่นี่น่าสนใจเป็นอันดับหนึ่ง ใช่ที่กัมพูชาไม่ว่าจะเป็นสภาพโดยรอบนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคมนาคมผู้คนอุปนิสัยนะคะมีความใกล้เคียงกับคนไทยมากนะคะแล้วก็ความจริงใจของผู้คนที่นี่นะคะใกล้เคียงกับคนไทยว่าพี่มองว่ามันไม่น่ายากที่เราจะก้าวเข้ามาติดต่อสื่อสารกับเขาอะค่ะ
ขณะเดียวกันคุณธนัทธรรม กัณหะวัฒนะกรรมการผู้จัดการบริษัท Make It Happen International Company จำกัด บริษัทที่ปรึกษาธุรกิจและวางกลยุทธ์การตลาดให้กับบริษัทไทยที่จะไปลงทุนในอาเซียนได้มองตลาดกัมพูชาครับว่าเป็นประเทศที่มีการเติบโตอย่างรวดเร็วและยังมีสิทธิพิเศษต่างๆที่เอื้อประโยชน์สำหรับแบรนด์ของไทยอยู่พอสมควรเลยแหละครับ
เวลาที่ผมให้ความรู้สัมมนากับผู้ประกอบการไทยเราจะแนะนำเลยบุกตลาดใหม่อาเซียนก็มีอะไร CLMV กัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามโอเคอันนี้คือผมโฟกัสอยู่แล้วว่ามากลุ่มประเทศนี้ก่อนนะครับโดยเหตุผลทางการตลาดนี่แหละนะหลักการคืออะไรที่มันล้าหลังอ่ะคือโอกาสธุรกิจสูงสุด ซึ่งเมื่อมาถึงประเทศนี้ ก็ยิ่งเพิ่มความชัดเจนว่าสิ่งที่เราเคยแนะนำมันคือเป็นความจริง
ทั้งนี้ผู้ประกอบการของไทยยังได้ไปเยี่ยมชมธุรกิจตัวอย่างสำรวจห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุดในกรุงพนมเปญอย่างอีออนมอลล์รวมถึงพูดคุยกับนักธุรกิจไทยจากหลากหลายบริษัทที่มีประสบการณ์ในกัมพูชายาวนานกว่า 30 ปี เข้าชมงานณศูนย์แสดงสินค้านานาชาติเกาะเพชรที่ขึ้นชื่อว่าทันสมัยที่สุดในกัมพูชา และปิดท้ายด้วยการพบปะกับนักธุรกิจท้องถิ่นที่สนใจร่วมทำธุรกิจกับบริษัทไทยเพื่อที่จะหาลู่ทางทำธุรกิจร่วมกันครับ คุณประสิทธิ์ จงศิริ รองกรรมการผู้จัดการของ Siam Moderntex จำกัด ผู้ผลิตวัตถุดิบเส้นใยโพลีเอสเตอร์ มองเห็นทั้งโอกาสและความท้าทายของการทำธุรกิจในกัมพูชา
การลงทุนในระดับของ SME นะ คือไม่ใหญ่ไม่เล็กนะ ผมถือว่ากัมพูชาน่าสนใจ ปัญหาหลักๆคือที่เป็นปัจจัยของต้นทุน ปัจจัยที่เกี่ยวข้องกับต้นทุนค่าไฟค่า แล้วก็เพิ่งได้รับทราบมาว่าที่ดินที่นี่แพงกว่าในเอเรียปริมณฑลรอบนอกของประเทศไทย weak point ที่นี่คือเรื่องค่าไฟ ค่าไฟเขาประมาณ 6.8 บาท per กิโลวัตต์เอาฉะนั้นถ้าสมมติว่าสินค้าประเภทเดียวกัน ถ้าย้ายมาผลิตที่นี่นะต้นทุนค่าไฟจะเป็น 2 เท่า คือที่มาเนี่ยคือไม่ได้ว่าจะย้าย plant จากเมืองไทยมาที่นี่ หมายถึงจะ expand มาที่นี่
จากมุมมองทั้งหมดของนักธุรกิจไทยจะเห็นได้นะครับว่าโอกาสในการลงทุนในกัมพูชายังคงมีอยู่อีกมากมายครับ ขณะเดียวกันกัมพูชาเองก็จะได้พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อรองรับการพัฒนาของอุตสาหกรรมประเทศไปด้วย เรียกได้ว่าต่างฝ่ายต่างก็ได้ประโยชน์ เป็นการพัฒนาไปพร้อมๆกันนั่นเองครับ